สวัสดีค่ะ jidapa garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นเคลสวยๆนะคะ จากกระถางหกนิ้วนะคะ ลงในตะกร้าแล้วก็ลงในกระถางสิบนิ้วกันค่ะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงดินนะคะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ สวยมากๆ อันนี้เป็นหยิกเขียวที่อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนต้นเคลนะคะ ซึ่งเปลี่ยนในกระถางสิบนิ้วแล้วลักษณะเขาจะเป็นยังไง จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือเคลอายุ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะคะ สามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับต้นเคลนะคะ นี่ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนน เดี๋ยวแนนเลือกไปปลูกก่อนเนาะ เอาต้นนี้นะคะสำหรับไดโนเคลนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ ก่อนเราทำการปลูกนะคะ เราต้องลองเอา ผักต้นผักที่เราปลูกนะคะ วางดูนะคะ ว่าเราควรจะใส่ดินเท่าไหร่นะคะ อ่า ต้นนี้ต้นเตี้ยกว่า เราก็ต้องเติมดินเยอะนะคะ ต้นเตี้ยกว่า ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้สูงกว่านะคะ ลองลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดของดินใส่แค่นิดเดียวนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราต้องให้ปุ๋ยเขานะคะ โดยการแนนให้ปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ โรยให้เห็นแบบนี้ อ่า โรยลงไปเสร็จทำไงต่อนะคะ เพื่อให้ระบบของรากของเขาแบบไม่เสียหายนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเติมดินลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ แบบนี้เลยเนี่ยเป็นธนาคารปุ๋ยให้เขาฮะ รากเขาอยู่ด้านล่างเขาจะได้ดูดกินได้เลยนะคะจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการถอน โอ้โห สวยมากๆทุกคนนี่นะคะ ใช้มือนะคะ เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็คว่ำค่ะ แล้วก็เอาเอามือกดนิดเดียวนะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ระบบรากดีมากๆเลยนะคะ ระบบรากดีมากทุกคนดูนะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็วางลงไป เวลาวางให้วางตรงกลางนะคะ การที่เราวางต้นไม้ตรงกลางมันจะเกิดช่องว่างขอบ บริเวณขอบตัวนี้นะคะ เราเติมดินลงไปค่ะ ทำให้รากที่อยู่ด้านล่างลงไปกินปุ๋ย แล้วก็รากที่อยู่ด้านข้างออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ เราเติมแต่ไม่ต้องเติมเต็มนะคะ ให้เหลือช่องว่างนิดนึงแบบนี้เสร็จเราก็เอาขี้ไก่ของเรานะคะ อันที่สองนะคะ โรยขอบค่ะ แบบนี้ โรยไว้ด้านขอบทำให้ปลายรากของผักสามารถดูดกินได้เลยนะคะ ปลายรากผักจะดูดกินต้นไม้อาจะดูดกินปุ๋ยที่เราให้แบบนี้นะคะทำให้ผักของเราโตไวนะคะ ด้านล่างก็ดูดได้นะคะ ส่วนด้านข้างก็สามารถกินได้ นี่คือเคล็ดลับการปลูกเคลให้สวยและโตไวนะคะ และที่สำคัญแนนจะเสียบตัวนี้ค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นไว้ด้านข้างขนาบไว้นะคะ ต้นเคลจะไม่ล้มค่ะทำให้ต้นเคลของเราทรงดีแล้วก็สวยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะเอาดินกลบ กลบเลย ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ระดับดินต่ำกว่าขอบกระถางประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เวลาที่เราลดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลออก สารอาหารที่อยู่ในดินจะได้อยู่ให้น้องกินนะคะ แล้วก็ถ้าผักของเรากินอาหารแล้วนะคะ มันจะทำให้ดินยุบลงเรื่อยๆค่ะ หนึ่งสัปดาห์หรือสิบวันเราก็จะมาเติมดินเติมปุ๋ยหนึ่งครั้งนะคะ สังเกตดูที่ใบของเขาก็ได้ค่ะว่าเขาเขียวไหม เขาสวยไหม เขาชอบไหมนะคะ นี่คือการปลูกเคลให้ดูกันเลยนะคะ ตามเคล็ดลับในสวนที่แนนปลูกกันนะคะ สวยมากๆ นี่คือหยิกเขียวค่ะ วันนี้อันนี้คือต้นกล้าของไดโนเคลสองเดือนกว่าของแนนนะคะ จะสามเดือนแล้วค่ะ แต่เขาอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ แล้วเราก็ ใส่ดินลงไปนิดเดียวค่ะ เหมือนเดิมนะคะโรยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เติมดินนะคะ เติมดินปิดนิดนึง อ่า เติมดินติดนิดนึง อย่าให้เกิน เอ่อ อย่าให้สูงมากนะคะ เพราะว่าต้นกล้าของแนนต้นใหญ่ แต่ถ้าใครต้นกล้าเล็กก็ต้องใส่ดินขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็นี้เลยง่ายมากนะคะ มือเสียบค่ะ มือเสียบ คว่ำลงนะคะ ดึงกระถางขึ้น โอ้โห คือต้นกล้าเขาสวยมาก แล้วดูระบบรากขาวจั๊วะทุกคน ถ้าเราปรุงดินดี รากเราเดิน ผักของเราก็จะสวยแบบนี้ ต่อให้อยู่ในกระถางเล็กแค่ไหน ผักของเราก็จะไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็วางลงไปตรงกลางเพื่อให้เกิดรูนะคะ ให้เกิดช่องว่างตรงขอบนะคะ เสร็จแล้ว ใส่ดินลงไปนิดเดียวนะคะ ให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งของรูนะคะ อ่า ใส่ดินลงไป แล้วก็ใช้ ขี้ไก่หมักไบโอแก๊สโรยด้านขอบนะคะ โรยตรงบริเวณขอบ นี่โรยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะเนี่ยค่ะ โรยตรงขอบนะคะ ผักอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เวลานั้นเขาจะโตไวค่ะ แล้วเราก็ใส่ดินลงไปเลย เรียบร้อยง่ายมากทุกคนนี่เห็นไหมคะ เย่ได้ผักสวยๆแล้วนะคะเปลี่ยนบ้านให้ใหม่สารอาหารมีเยอะผักก็จะโตไวค่ะแล้วเราก็จะมาเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ผักของเราดึงอาหารมาใช้ได้ง่ายๆเลยนะคะก็คือตัวนี้ อันนี้คือน้ำเปล่าทุกคน แต่ตัวที่แนนจะเติมลงไปเพื่อเร่งให้เขาย่อยสลายได้ดีนะปุ๋ยขี้ไก่นะคะก็คือตัวนี้ค่ะอันนี้คือน้ำ อี เอ็ม นะคะสีแดงสวยมากๆเลย อี เอ็ม ที่สวนของแนนแนนขยายเองนะคะตัวนี้เราจะเติมลงไปค่ะ ใส่ลงไปแบบเข้มข้นเลย การเติม อี เอ็ม ลงไปในดินนะคะไม่ว่าจะเป็นการหมักดินนะคะหรือว่าเป็นการ เสริมอาหารนะคะตัวนี้จุลินทรีย์ที่มีชีวิตจะไปอยู่ในดินนะคะแล้วเขาก็จะช่วยย่อยสลายปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวทุกอย่างที่เราเติมลงไปในดินให้เขามีโมเลกุลขนาดเล็กลงค่ะจากนั้นพืชของเราก็จะดูดมาใช้ได้ง่ายทำให้พืชของเราแข็งแรงโตไวต่อให้มีหนอนมีเพี้ยเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันนะคะถ้าเทียบกับต้นไม้ที่อ่อนแอเนาะอันนี้เราก็ลดลงไปเลย ลดตรงดินนะคะไม่ต้องลดที่ใบนะคะ ลดลงดินเลยนี่สวยมากทุกคน แบบนี้เลย อันนี้เราสามารถลดลาดดินที่เราหมักไว้ได้ด้วยนะเนี่ยค่ะตัวนี้ ดินของแนนที่แนนปรุงไว้นะคะทุกคนนี่ สามารถลดลาดได้เลย เขาก็จะไปอยู่ในดินนะคะเวลาเราเอาต้นไม้ของเรามาปลูกนะต้นไม้ของเราก็จะสวยนะคะนี่สำหรับใครนะคะถ้าชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์นะคะแชร์คลิปให้กับแนนด้วยเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเราไปดูผักสวยๆกันนะคะ